อะไรอ่ะ ตีเล็กเก็บอะไรผักแว่นอ๋อ
แว่น ผักแว่น
โอเค
แว่นนะ
นี่
เหมือนไบโคเวอร์นะครับ
ไหนนะ ให้มามีดูแล้ว อันนี้มันมันไม่ใช่อันนั้นใช่ไหมที่อะไรโชคดีโชคดีอะไร
ไบ ไบโคเวอร์ซีแฉก
อ๋อ นี่ไม่ใช่ cover
ใช่
โอเค
แต่อันนี้เป็น
เนี่ย ข้าวกำลังออก ออกรวงสวยทีเดียว
สวยมากเลยนะเนี่ย นี่นะคะ ก็คือนานาที่ของเราที่ที่เอ่อของลุงนะคะ แล้วก็ของพ่อนะ ของญาติญาติของเราที่อยู่นี่ทำกันที่นี่นะคะนี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะเก็บเกี่ยวอีกแล้วนะคะ
มีเสียงปลาด้วยนะ เนี่ย
โอ้จำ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 เลยนะแบบมานะ
เวลาน้ำแห้งเวลาเกี่ยวข้าวเนี่ยปลาจะเยอะ
อืม นี่นะคะ
วิว
วิวหลักล้าน
รวงข้าว
ไม่ได้มานานมากแล้วนะป๊าป๊านะ
ใช่ เรามาถ่ายตอนที่ เขากำลัง นากำลังแบบ
แล้วก็ลืมเอาไมค์ลง ไม่เป็นไร โอเค ดูนะคะ จะพา ไม่ไม่ทางนู้น ดูทางนู้น นี่เมฆสวยมากเลยวันนี้ โอเค นะคะ ก็ ฝากช่องด้วยนะคะ นี่ อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ